แปด ดาราชาย คนหาว่าชอบซื้อกินค่ะ มีใครบ้างมาชมกัน เริ่มจากอันดับแปดเลยนะคะ กันกันตถาวรค่ะ ผู้ชายที่เก่งในทุกๆด้านอย่างกันกันตถาวรจ้าตัวเนี่ยถูกคนไม่หวังดี บอกว่าย่องไปลงอ่างอาทิตย์ละสามครั้งเลย ในช่วงที่กำลังโด่งดังเป็นพลุแตก จากนั้นเจ้าตัวสยบข่าวลือด้วยคำพูดที่ชัด เอาเป็นว่าไม่ใช่เรา แล้วก็แล้วแต่คนจะคิด เอาที่สบายใจไม่ชอบไปสถานที่แบบนั้นอยู่แล้วเจ็ดคือหนุ่มอ๋อมอัครพันธ์ หนึ่งในพระเอกต่างช่องเคยโดนข่าวลือจนตกเป็นหนึ่งในดาราที่ชอบรวมแก๊งไปเที่ยวอาบอบนวดค่ะ เจ้าตัวก็ไม่หวั่นนะคะ โต้กลับไปว่าไม่เคยไปและไม่ได้คิดมากกับข่าวนี้ อันดับหก หนุ่มเคนภูมิภูมิค่ะ ทำเอาแฟนๆก็ตกใจไปไม่น้อย กับข่าวที่หนุ่มเคนบอกว่าชอบพาเพื่อนๆไปลงอ่าง แหมได้ยินแบบนี้หวานใจตัวจริงก็เข้าใจผิดกันไปด้วยเจ้าตัวออกมาปฏิเสธนะคะว่ามันไม่ใช่แน่นอน ไม่เคยไป เคยแต่ไปเตะบอลแถวนั้น ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เข้าใจผิดกันไป อันดับห้า หนุ่มเกรทวรินทร์ค่ะ หนุ่มหล่อผิวเข้มอย่างเกรทเองนั้นด้วยอัธยาศัยที่ดี สาเหตุนี้แหละค่ะ เลยทำให้ถูกเมาท์มอยว่าเป็นพระเอกที่ชอบลงอ่าง เมื่อนักข่าวสัมภาษณ์ความจริงหนุ่มเกรทตอบกลับทันทีว่าไม่ได้ไป เรื่องอ่างชอบ แต่ขอเป็นที่บ้านดีกว่านะครับ อันดับสี่ ณเดชน์คูกิมิยะค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าหนุ่มคนนี้ก็โดนกับเขาด้วยนะคะ เนื่องจากไลฟ์สไตล์ข่าวเนี่ยไม่ค่อยแบบสัมพันธ์กันเท่าไหร่ แต่เจ้าตัวตอบกลับว่าไม่ซีเรียสกับข่าวนี้ เพราะไม่เป็นความจริง คิดว่าคนหน้าตาคล้ายณเดชน์ก็ ก็มี ก็แล้วแต่คนจะคิด ส่วนมากถ้าปาร์ตี้ก็คือกับคุณแม่ที่บ้านเท่านั้นครับ สาม หนุ่มป้องณวัฒน์ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นสดๆร้อนๆที่มีอักษรย่อปอ ชอบซื้อกินโดยมีสาวออกมาบอกใบ้งานนี้เจ้าตัวยืนยันกับบุ๋มปนัดดาเลยค่ะว่าไม่ใช่เจ้าตัวแน่นอน ไม่เคยไปทำอะไรแบบนั้น อันดับสอง โป๊ปธนวัฒน์ค่ะ เคยเป็นข่าวที่โด่งดังมากๆสำหรับหนุ่มโป๊ปเจ้าตัวออกมาชี้แจงว่าไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย หลังจากที่เป็นข่าวก็ทำให้เจ้าตัวเสื่อมเสียชื่อเสียงกันไปอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วโป๊ปก็ออกมาดังเป็นพลุแตกเช่นเดิมค่ะ และอันดับหนึ่งเนี่ยต้องยอมสำหรับหนุ่มตั๊กบริบูรณ์นะคะ อีกหนึ่งตลกหน้าหล่อที่มักจะถูกเพื่อนๆแซวตลอดว่าชอบไปลงอ่าง แต่ใครจะรู้ว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยทำอะไรแบบนั้น แถมยังเป็นที่รักและเคารพภรรยามากๆ นี่ก็เป็นแปดดาราที่เคยถูกเมาท์มอยว่าชอบซื้อกิน จริงน้อยยังไงเจ้าตัวเองก็ออกมาชี้แจงทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ